น้องพีพี่พีหันให้หมักให้ลุงนะ
ข้างหลังหลบ
น้องพีน้องพีอ่ะ
เหลือค่ะ
พี่หันมาให้ลุงนะทำท่าให้ลุงนะ พี่พีพี่พีมายืนตรงนี้หน่อยลูก
โอเค
ถ่ายเดียวถ่ายเดียว
Elephant ร้องไงลูก
อุ๊ยมีเพลงด้วยเหรอ ร้องยังไง
เขามีเพลงไหม Elephant มีเพลงไหม
จมูกยาวๆเรียกว่า
พี่ดีคะ
ทั้งชุดเลยเหรอเนี่ย
Can you say 안녕하세요?
What is that? Ambulance.
ก็รีบเหรอ
ใช่
รีบไปฮัสซิโดเหรอ
เขารีบมากเลยเขาจะไปไหนกันน่ะ
เขาไปโรงพยาบาล
น้องพี่เข็นพี่ดีขึ้นไปเข้าบ้านเลยปะ
ฮะ
น้องพี่ลากพี่ดีขึ้นเข้าบ้านเลยได้ไหม
ขึ้นบ้านดีกว่า กลับละ
เดี๋ยวจะมีพี่เขามาเอารถไปทำสีเพิ่มให้นะ พี่น่าอยากขยายขอบนะถึงเอาเท่านี้เลยอ่ะ
ขอบขยายได้ด้วย
พี่พีหันให้หมักให้ลุงนะ
ข้างหลัง หลบ
น้องพีน้องพีอ่ะ
เหลือค่ะ
พี่หันมาให้ลุงนะทำท่าให้ลุงนะพี่พีพี่พีมายืนตรงนี้หน่อยลูก
โอเค
ถ่ายเดียวถ่ายเดียวพี่พี
เข้าป่าคือคนที่มีหมวกเท่านั้น อ้าวใครมีหมวกบ้าง
พี่ระวังระวังร่วง
อ้าวงั้นก็ต้องขึ้นไปข้างบนใครจะเข้าป่าขึ้นไปบน
ปีนเขาขึ้นไปเลย ขึ้นไปเข้าป่าเลย
โอ้ยปีนเขาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวจะมีช้างมาตรงนี้ช้างมารับแล้วให้เราขึ้นช้างได้
ว้าว
ฮะเอาป่ะโอเคป่ะ
เดี๋ยวพ่อปุ๊กไปรับช้าง
หันหน้ามาทางนี้ครับ แล้วจับมือกันไว้ด้วย
มา
จับมือไว้พร้อม
จับมือกันไว้
ใครเคยเห็น elephant บ้าง
จับมือไว้เตรียมพร้อมขึ้นช้างแล้วลูก
เดี๋ยวจับมือจับมือจับมือ
ทีเล็กเขาจะมารับเราทีเล็ก
จับมือจับมือ มองมองพี่ไข่ลุก
Toy
Hey guys.
Hey guys.
Hey guys.
Elephant arrived. Yeah, elephant is incoming แล้ว
เร็ว
elephant จะมาแล้วมารอตรงนี้เรามารอตรงนี้
Hey guys.
พอ elephant มาเราค่อยขึ้นหลังนะรอนะรอ Hey guys.
โอ้พี่ติรู้เห็นแล้วพี่ติรู้เห็นแล้ว over there.
Hey guys.
Over there ใช่ไหม
ทำเป็นนายแบบเลยนะท่านเนี้ย
นี่นายแบบมากอ่ะ
โทษจ้ะ
หันหน้ามาทางนี้ครับ แล้วจับมือกันไว้ด้วย
มาใครจะใครเคยเห็น elephant บ้าง elephant
จับมือไว้เตรียมพร้อมขึ้นช้างแล้วลูก
เดี๋ยวจับมือจับมือ
ทีเล็กเขาจะมารับเราทีเล็ก
จับมือจับมือ มองมองพี่ไข่ลุก
Toy
Hey guys.
Hey guys.
Hey guys.
Elephant arrived. Yeah, elephant is incoming แล้วเร็ว elephant จะมาแล้วมารอตรงนี้เรามารอตรงนี้
Hey guys.
พอ elephant มาเราค่อยขึ้นหลังนะรอนะรอ
I think
Hey guys.
โอ้พี่ติรู้เห็นแล้วพี่ติรู้เห็นแล้ว over there.
Hey guys.
Over there ใช่ไหม พี่ติรู้เห็น tiger ด้วย
ว้าว
มี elephant มี tiger แล้วก็มี crocodile.
Oh my god.
Are they going to bite us?
ถ่ายไปถ่ายไปเนาะมี crocodile crocodile อยู่ข้างล่าง
อะไรกี่
จริงๆ crocodile มันจะอยู่ในริเวอร์นะ ต้องระวังทุกคนต้องดูแลกันนะ อย่าทิ้งกันนะ ใครเป็นพี่น้องกันยกมือขึ้นกอดกันไว้นะเออดู crocodile มันมานะมันจะมา
Elephant ร้องหน่อยลูก
ไม่มีเพลงด้วยเหรอ ร้องยังไง
เขามีเพลงไหม Elephant มีเพลงไหม
จมูกยาวๆเรียกว่า
Trunk.
จมูกยาวๆเรียกว่าอะไรนะ ภาษาอังกฤษเหรอ โอ้โห ไฮโซกับเขาอีกแล้ว
ดี
ผมนี่ดี แต่ว่าพี่ว่าหมวกเนี้ยใส่กับเสื้อตัวเมื่อกี้ก็น่ารัก
อ่ะเอาไปอยู่นู้นกันเถอะ
อ่ะใครจะไปอยู่
น้ำมา crocodile มาบรุมบรุมบรุม
เขาก็ได้ร้องยังไงนะคะ
ได้
crocodile จะมาแล้ว
จะจับตัวน้องพีไป จะจับน้องพีคนเดียวเลย
ใครจะต้องช่วยร่วมกันช่วยต่อสู้กับสัตว์ร้ายมาใครจะเป็นยอดมนุษย์ ใครจะเป็นซูเปอร์แมน
น้องพี
ใครจะเป็นสไปเดอร์แมน
น้องพี
อ้าว เป็นหมดเลยไม่ได้นะ
พี่เป็นปลายเริ่มแบล็กอ่ะ
Spider
ถ้ามีแบล็กเป็นหลายสี
อ๋อสไปเดอร์แบล็กและตัวสีเขียวมันเรียกอะไรเมื่อกี้ที่เห็นในหนังสือตัวสีเขียวอะ
เออไม่รู้สิ
อ๋อ Green Goblin เหรอ
กอบลินอะไรบลินบลินนะอย่าง
Green อะไร
มันไม่ใช่ Green Goblin Green Goblin ก็มีอันนี้นะ
อืม
มี glider ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ มันคือดอกแรง
นกเล้ง
พ่อเป็น Sandman ได้ไหม
มาเปลี่ยนชุด
พี่ดีครับพี่ดีครับ
ทั้งชุดเลยเหรอเนี่ย
Can you say 안녕하세요
เรามีเราเสียวเรามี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 ใส่รองเท้าเรามีไม่อยากลงไปไม่อยากใส่รองเท้าแบบพิธีใครอยากใครใครเขาร้อย
สวยมาก
อะไรนะครับ
อะไรยังอะไรอะไรเซโยนะ พูดใหม่สิพูดยังไงนะสอนลุง
พี่พีอ่านอะไรนะ อันยองอะไรนะ 안녕하세
สอนลุงหน่อยสิพูดหน่อยลุงพูดถูกป่ะ
อันนั้นเสียอันนั้น
ใช่เหรอ
เพราะว่าเราทำให้ไม่ใช่
ไอช่วงงงงเยโย
ยืนไหนยืนไหน
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ตอนนั้นพี่พีไปประเทศอะไรนะ เกาอะไรนะ เกาเหลา
กะลาวกู
เกาหลี
กะลา
เกาหลี
กะลา
มัวไปหมดเลย พี่ดี stand up ให้หน่อยได้ไหม
ไหน stand up หน่อย
พี่สิหนูขอดู total look ของวันนี้หน่อย
โอเค ชุดนี้เป็นชุดขึ้นจีราฟ เพราะว่ากางเกงมันมีสีเขียวฟ้าๆอยู่ เอาไว้สำหรับขึ้นจีราฟได้ ใส่หมวกมาไม่ใส่ใช่ไหม ยีราฟคอเป็นยังไงเนี่ยทำซิยีราฟคอเป็นยังไง ยีราฟจะคอยาวมาก โอ้ ยีราฟตัวสีอะไร
สี
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ยีราฟ
โอ้โห See you got it.
โอเค
ว่ามันมีไดโนเสาร์ไหม
ไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
ไม่มีสิ
ใช่ไดโนเสาร์มันตายหมดแล้วเปล่า
ไม่ใช่มันอยู่ในป่า
เขากลายเป็นอะไรแล้วไดโนเสาร์เขากลายเป็นฟอสเลย
ฟอสซิล
ฟอสโซเหรอ
ฟอสซิล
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 เอ้าลุงพูดผิดอีกแล้วอ๋อมันเรียกว่าฟอสซิล
เราไปคิดว่า
ใช่ป่ะ
เราไปคิดว่าชื่อนี้มันเป็นชื่อที่หาไดโนเสาร์
หา bone ไดโนเสาร์
หา bone เลยเหรอโอ้โหตายแล้วทำไมจะยากขนาดนี้ล่ะลูก
translate แล้ว
งั้นก็ต้องไปขุดดินใช่ไหม
ใช่
งั้นก็ต้องมีอุปกรณ์ขึ้นมารอข้างบนแล้วมาขุดดินบนเนี้ยต้องเป็นหลุมศพไดโนเสาร์แน่ๆเลยอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ขุดเบาๆขุดเบาๆเดี๋ยวไปทำลาย bone
หนูต้องค่อยๆลูบเวลาขุดบน
ต้อง gentle gentle อ่ะทุกคนยืนก่อน ยืน แล้วเราลองใช้รองเท้าเราลองใช้รองเท้ายืนนิ่งๆ แล้วดูสิว่าไดโนเสาร์มันเขย่าขาเราเปล่าเราดูฟังสิ
วิธีโยงไปไกลเลยมันเขย่า
นะเรายืนซิไดโนเสาร์เขย่ารองเท้าเราเปล่าลองยืนซิ stand up stand up อุ้ยถ้าไดโนเสาร์เขย่ามันจะสั่น
ไม่แน่นะไดโนเสาร์
มันเขย่า
มีป่ะ
พี่เหรอ
มีป่ะไดโนเสาร์เคาะเรียกป่ะ
ได้ยินเสียง
อุ้ยตายแล้วไดโนเสาร์เรียกใหญ่เลย
ไดโนเสาร์เรียกว่า hello guys
ไอ้เราไม่ได้ยินเสียง
ก็ต้องยืนนิ่งๆถ้ายืนสั่นมันไม่ได้ยินหรอก
ไหนยืนซิฟังเสียงเขาอยู่ในอุโมงค์เปล่า
เออ
ไอ้ตกลงไป
เหลือเฟือโอ้โหโพสเหมือนแบบว่า natural born
เขาอยู่ใน tunnel แน่เลย
เขาอยู่ใน tunnel เหรอ
Yeah, I think so.
เขาอยู่ใน tunnel. It's in the tunnel.
Yes.
I think I can.
ลองลงไปข้างล่างไปนั่งรถดูมา
No?
In the tunnel.
ใส่ชุดนี้
There's no dinosaur in the tunnel?
ลูกนักมีรถด้วยลูก ไปเร็วๆมีรถเข็น
อุ้ยอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
พี่ดีคนนี้คือใคร
อัญญากับไอวา
อัญญากับไอวาจริงๆด้วย
เดี๋ยวไม่เจอ อัญญากับ อัญญากับอัญญา อัญญากับอัญญา
อัญญากับอัญยูเปล่า
อัญญากับอัญญา
นี่ได้
เออ อุ้ยเสียงอะไรอะ What is that? Ambulance.
ก็รีบเหรอ
ใช่
ไป hospital เหรอ
เขารีบมากเลยเขาจะไปไหนกันน่ะ
เขาไปโรงพยาบาล
It's got to be some accident. บีมเข็นมาหาพี่นะ
อะไรนะ ไปเซเว่น
ไปเซเว่น สวัสดีครับ
เราไปถนนกับรถเข็นไป เขามันมีไฟไหม้เหรอ
แน่เลยอ่ะ ต้องมี marshal ไปด้วยหรือเปล่า หรือว่าเชส เชสหรือ marshal ไป
มาโช
marshal ใช่ไหมที่ใส่ชุดแดงอ่ะ ใช่ไหมครับ
ใช่
รถเรา
เราพี่จะไปเราพี่จะออกจากถนนเลย
ไม่ได้
มาใครจะไปตลาดบ้าง
น้องพี่เข็นพี่ดีขึ้นไปเข้าบ้านเลยปะ
ฮะ
น้องพี่ลากพี่ดีขึ้นเข้าบ้านเลยได้ไหม
ขึ้นบ้านดีกว่า กลับละ
เดี๋ยวจะมีพี่เขามาเอารถไปทำสีเพิ่มให้นะ พี่น่าอยากขยายของนะถึงเอาเท่านี้เลยอ่ะ
ของขยายได้ด้วย
ว้าวแข็งแรงมากเลย
ได้ออกมา
แต่หนูลากไม่ขึ้นหรอกเนี่ย
ซ้ายขวา
เพราะว่ามันหนัก
น้องพี่ลองสิ น้องพี่มี powerful เปล่า
จับดีๆพี่ดีไหวไหมไหวไหมอึ๊บอึ๊บ
โอ้
ต้องจับแล้ว
โหโอ้ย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 
ให้ลุงช่วยทำหน่อย ใช่
นั่งลงนั่งลงก่อนเดี๋ยว
นั่งลงก่อนพี่ทีเดี๋ยวร่วง
ถึงแล้ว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 
เย้